ที่จังหวัดน่านครับ เทศบาลเมืองน่านนะครับ จัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุเทศบาลเมืองน่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พาคุณผู้ชมไปที่สนามหญ้าหน้าอาคารพญานาคเทศบาลเมืองน่าน นายสุรพลเทียนสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่าน เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุเทศบาลเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองน่านอย่างต่อเนื่อง ให้ผู้สูงอายุได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา และได้ออกกำลังกายมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทำให้ผู้สูงอายุครับได้มีความสุข โดยมีนายประกรณ์คำเหลืองปลัดเทศบาลเมืองน่าน นางเครือวันพรหมอารีประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองน่าน เจ้าหน้าที่ผู้สูงอายุเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
โดยก่อนพิธีเปิดการแข่งขันมีน้องๆ นักเรียนโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษามาร่วมแสดงดนตรีขับร้องบทเพลงเฉลิมฉลองเทศกาลวันคริสต์มาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้กำลังใจนักกีฬาก่อนเริ่มการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ซึ่งภายในงานมีการแข่งขันกีฬาเปตอง กีฬาพื้นบ้าน ยี่สิบเจ็ด รายการ รายการแข่งขันกองเชียร์และขบวนพาเหรด เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองน่าน ผู้สูงอายุ ผู้นำชุมชน และ